พาคุณผู้ชมมาติดตามกรณีคุณนอท
ใช่ครับ
กองสลากพลัสกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีการส่งทนายความเข้าไปร้องเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ โดยเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแหละค่ะ ขอความเป็นธรรมหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการทำสำนวนคดีทับซ้อนกันกับทาง ดี เอส ไอ ค่ะ แล้วก็ทางทนายความเองนะคะ ก็คือคุณศุภชัย ทิพย์สิทธิ์เป็นทนายความของคุณนอท กองสลากพลัสเองก็บอกว่าตอนนี้ยังคงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอยู่ค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ นายศุภชัย ทิพย์สิทธิ์ ทนายความนะคะ ก็มีการรับมอบอำนาจจากนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือคุณนอท กองสลากพลัสเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม ต่อทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการทำสำนวนคดีทับซ้อนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะโดยมีพันตำรวจเอกวัชรพงษ์ฉุยฉาย ท่านเป็นรองผู้บังคับการสำนักงานงบประมาณและการเงิน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีนายตำรวจเวรอำนวยการเป็นตัวแทนมารับหนังสือเพื่อเสนอต่อผู้บังคับบัญชาต่อไปค่ะ ทางด้านของนายศุภชัย ทิพย์สิทธิ์เนี่ยนะคะ บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับกองสลากพลัสกว่า สี่พัน คดีซึ่งซ้ำซ้อนกันกับการสอบสวนของ ดี เอส ไอ จึงมายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ส่งสำนวนไปยัง ดี เอส ไอ เนื่องจากว่ามีกฎหมายกำหนดว่าเมื่อทาง ดี เอส ไอ รับเรื่องแล้ว หน่วยงานรัฐอื่นต้องส่งสำนวนไปให้ดำเนินการต่อค่ะ นอกจากนี้ยังมีประเด็นข้อสงสัยกรณีที่นายพันธวัฒน์ก็คือคุณนอท กองสลากพลัสเนี่ยนะคะ ได้รับหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกันทั่วประเทศ แล้วก็ได้รับหมายเรียกสอบปากคำครั้งแรกมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า สามสิบ หมาย โอ้โห หมายเรียกคือเรียกทั้งไป รับทราบข้อกล่าวหาด้วย ได้รับหมายเรียกไปสอบปากคำครั้งแรกอีกนะคะ รวมๆกันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ หมายเรียกเลย ซึ่งมีการกำหนดนัดพบในวันที่ไล่เลี่ยกัน จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือคุณนอท กองสลากพลัสเนี่ยจะเดินทางไปตามนัดได้พร้อมกันทุกที่อ่ะคือมันหลายที่ทั่วประเทศอะค่ะ
ครับ
บางหมายส่งไปเมื่อวาน
อืม
แต่บอกว่าให้ไปพบวันนี้นะคะ แต่ทางด้านของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือคุณนอท กองสลากพลัสเนี่ยดันมีนัดหมายกับโรงพักอื่นแล้วในวันเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ เกรงว่าหากไม่ไปพบตามนัด อาจจะเป็นเหตุให้ออกหมายจับได้ เบื้องต้นได้ขอเลื่อนพบไปบ้างแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนในแต่ละท้องที่ด้วยทางด้านของนายศุภชัย ทิพย์สิทธิ์เนี่ยนะคะ เป็นทนายความบอกว่า คดีนี้ ดี เอส ไอ เริ่มสอบสวน เรื่องการซื้อขายทั้งหมดตั้งแต่การเปิดแพลตฟอร์ม จนกระทั่งถึงช่วงที่มีการสั่งระงับการขาย ตนเองเนี่ยมองว่าเป็นการทำงานที่ซับซ้อนกันนะคะสำหรับสภาพจิตใจของนายพันธวัฒน์หรือคุณนอท กองสลากพลัสตอนนี้ยังคงสู้อยู่ค่ะ ไม่มีความกังวล แต่ค่อนข้างจะเหนื่อย เนื่องจากว่ามีคดีความค่อนข้างจะมากนะคะ โดยมีความคืบหน้าล่าสุดค่ะ คุณอั้นและคุณผู้ชมคะ
ครับ
ช่วงบ่ายวันนี้ที่ศาลอาญารัชดาเนี่ยก็มีนัดฟ้องคำสั่งกรณีคุณนอท กองสลากพลัส ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส ยื่นคำร้องให้มีคำสั่งระงับการเผยแพร่ หลังลบข้อมูลเว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชันของกองสลากพลัสไป สาม รายการด้วยกัน ที่รวบรวมสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเกินราคานั่นเอง ทางด้านของนายศุภชัย ทิพย์สิทธิ์เป็นทนายความก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ โดยบอกว่ายังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอยู่ กรณีนี้เนี่ยกองสลากพลัสได้มีการปิดเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันไปก่อนหน้านี้แล้ว จึงไม่มีเหตุที่จะต้องร้องฉุกเฉินให้ปิดถาวรนั่นเอง
ครับ คือถ้าฟังดูแล้วเนี่ยจากมุมของฝั่งของนอท กองสลากพลัสเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการนัดหมายหรือว่ามีหมายเรียกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มันซ้ำซ้อนกัน
อืม
พูดง่ายๆก็คือคุณน็อตเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกร่างไปได้
ถูกต้อง
นะครับ ก็อยากที่จะให้ไปเคลียร์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะไปให้การให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ต่อไป
อืมใช่ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าฟังจากอีกมุมหนึ่งอย่างเช่นท่านรัฐมนตรี ดี อี เอส นะครับ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าคุณน็อตเนี่ยเหมือนกับเป็นการยื้อเวลานะครับ
อา
แล้วก็เลื่อนนัดนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าน่าจะด้วยความที่มีนัดหมายหรือว่ามีหมายเรียกเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เลยทำการนะฮะในการขอเลื่อนนัดหลายๆนัดไปหรือว่าบางนัดไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่นะครับ มันก็เลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมองได้ว่าคุณน็อตเนี่ยกำลังยื้อเวลาแล้วก็บางนัดหมายเนี่ยก็ไม่ไปด้วยซ้ำนี่นะครับ
อา
เพราะฉะนั้นคือถ้าฟังจากทั้งสองมุมเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าอ่ะวันนี้ก็มีการยื่นหนังสือ แล้วก็ใบปะหน้าก็ยื่นถึงท่านผบตรเรียบร้อยแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการสืบสวนข้อเท็จจริงหลังจากนี้กันต่อไปนั่นเองครับ
คือประเด็นคือการมีการสอบสวนซ้ำนะครับกับพนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ นะครับก็เลยจะมี เลื่อนยื่นมายื่นหนังสือถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะขอให้มีการส่งสำนวนให้พนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ ครับเนื่องจากว่าเรื่องเดียวกันเนี่ย ควรจะมีการสอบสวนเพียงครั้งเดียวแล้วก็ตามกฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า เมื่อ เรื่องที่พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับเรื่องแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องพนักงานสอบสวนอื่นหรือหน่วยงานรัฐอื่นๆที่ดำเนินการสอบสวนอยู่ต้องส่งสำนวนให้กับทาง ดี เอส ไอ เป็นการดำเนินการต่อนะครับข้อสังเกตทั้งนี้ก็คือว่าหนึ่งก็คือมีการดำเนินคดีกันทั่วประเทศนะครับพร้อมกันนะครับแล้วก็มีการออกหมายเรียกนะครับ <coughs> ให้ไปใน สสพื้นที่ที่ ต่างกันนะครับทั่วประเทศ สี่พัน กว่าคดีนะครับตามข่าวนะครับแล้วก็ออกหมายเรียกวันเดียวกันให้ไปพบในวันเดียวกันไล่เลี่ยกันนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ทางคุณน็อตที่จะเดินทางไปทั่วประเทศได้นะครับตรงนี้ก็รู้สึกว่าไม่เป็นการที่ไม่เป็นธรรมกับทางคุณน็อตนะครับก็เลยต้องมาขอความเป็นธรรมในส่วนนี้ครับ
ตอนนี้มีหมายเรียกกี่หมายเรียกแล้วคะคุณน็อต
เอ่อเยอะครับเป็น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 ยี่สิบสามสิบหมายเรียกแล้วครับ ครับซึ่งบางหมายเรียกนะครับส่งมาได้รับเมื่อวานแต่ก็ออก ออกออกมาวันนัดให้ไปพบวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเนื่องจากว่าเอ่อ คุณน็อตก็ติดงานติดติดนัดที่อื่นนะครับติดนัดที่สภ.อื่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอไม่ได้ไปตามหมายเรียกก็จะมีเหตุให้ออกหมายจับนะครับเป็นความกังวลตรงนี้ครับ ซึ่งมองว่ามันไม่เป็นธรรม